สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนพี่ๆน้องๆ FC นะครับ วันนี้ก็มา ที่วัดมงคลโคธาวาสหรือว่าวัดบางเฮียนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่วิหารขององค์หลวงพ่อปานนะครับผม ข้างบนก็จะเป็นรูปขององค์พระ นารายณ์นะครับผมนี่อยู่มณฑปนะครับผม เป็นวิหารนะครับผมเดี๋ยวจะพาเข้าไปดูข้างในนะครับ โอ้โห สวยงามอลังการนะครับผม นี่เป็นประตูทางเข้านะครับ ก็จะมี เหมือนแจกันนะครับผม แล้วก็มีรูปเสือนะครับ เป็นด้านนอกนะครับผม สวยงามนะครับผม นี่นะครับ พาเข้าไปชมข้างในไปกราบหลวงปู่กันนะครับ นะครับเป็นด้านในนะครับ โอ้โห สวยงามมากนะครับ จะเป็น วิหารที่สวย สดงดงามวิจิตรการตามากนะครับผม จะมี รูปเหมือนขององค์หลวงปู่นะครับ อยู่ตรงกลางนะครับ ด้านหน้านี้ก็จะมี พระคาถานมัสการพระพุทธเจ้า 28 พระองค์ แล้วก็ คาถาขององค์หลวงปู่นะครับ นี่นะครับ บรรยากาศด้านในนะครับผม ข้างบนก็จะเป็น เรื่องราวนะครับ หลายๆอย่างนะครับ ใน ชาดกนะครับผม เป็นวิหารที่สวยงามมากครับผม ขออนุญาตนะครับหลวงปู่ครับผม นี่นะครับ จะมีองค์หลวงปู่นะครับ อยู่ตรงกลางนะครับ พระครูพิพัฒน์นิโรธกิจนะครับ หรือองค์หลวงพ่อปานนะครับผม แล้วก็จะมี องค์หลวงปู่ชื่นนะครับ นี่ก็อดีตเจ้าอาวาสนะครับผมพระสังกัจจาย นี่องค์หลวงพ่อพระพุทธโสธรจำลองนะครับผม นี่นะครับ โอ้โห ดูเข้มขลังมากนะครับ ขออนุญาตนะครับหลวงปู่นะครับ ขอเผยแผ่บารมีหน่อยนะครับ ฝั่งด้านนี้ ก็จะเป็นหลวงพ่อทองนะครับ ผมนี่ก็อดีตเจ้าอาวาสเหมือนกันนะครับผม ข้างบนก็จะเป็น เรื่องราวของ องค์ พระบรมศาสดานะครับ องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ เสด็จลงจากดาวดึงส์นะครับ ก็ได้เห็นทั้ง สี่โลกธาตุนะครับ ทั้งสวรรค์ทั้งนรกทั้งอะไรหลายๆอย่างนะครับผม นี่มุมนี้ก็จะเป็น ประวัติขององค์หลวงปู่นะครับ นี่นะครับผม นี่นะครับดูความเข้มขลังนะครับ นี่คือรูปขององค์หลวงปู่นะครับ คนก็มาปิดทองนะครับ จน ไม่เห็นองค์หลวงปู่นะครับผมแต่ก็มี เขาโครงนะครับนี่คือความศรัทธานะครับ ต่อองค์หลวงปู่นะครับ ใครที่ไม่เคยมาก็ขอ บุญบารมีขององค์หลวงปู่นะครับ ให้ ผู้ที่เข้า มาชมคลิปนะครับ วิดีโอในช่องนี้ของพิเชษฐ์ชาแนลเนี่ยก็ขอให้ มีแต่ความสุขความเจริญขอบารมีขององค์หลวงปู่ปาน แห่งวัด บางเฮียนะครับผมหรือวัดมงคลทาวาสนี้จงปกปักรักษาให้ ทุกท่านนะครับ แคล้วคลาดปลอดภัย จากภัยอันตรายทั้งหลายทั้งปวงมีแต่ความสุขความเจริญ นะครับ ใครที่ผ่านเข้ามาชมก็ มีแต่ความสุขความเจริญมากๆนะครับผม ขอบคุณครับ